มาปิดท้ายเบรกนี้กับเรื่องราวดีๆค่ะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาท่านพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรค่ะรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งและว่าที่ร้อยตรีวงสยามเพ่งพานิชภักดีสมาชิกวุฒิสภาพร้อมกับดรสิทธิศักดิ์เจียวพงพิพัฒน์ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกวุฒิสภาเดินทางกันไปที่วัดท่าหลวงค่ะท่านมากราบไหว้หลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรจากนั้นคณะทำงานของท่านว่าที่ร้อยตรีวงสยามเพ็งพานิชภักดีสมาชิกวุฒิสภาและก็ดรอภินันท์เหลืองพิพัฒน์สอนผู้ชำนาญการประจำตัวสมาชิกวุฒิสภาและดรเอกชัยแตงอ่อนผู้ชำนาญการประจำตัวสมาชิกวุฒิสภาก็เดินทางต่อไปที่กำแพงเพชรอำเภอคลองลานไปมอบสิ่งของให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลคลองลานค่ะและก็ไปตรวจเยี่ยมจุดพักคอยตำบลคลองน้ำไหลและโรงพยาบาลสนามอำเภอคลองลานที่จังหวัดกำแพงเพชรตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่ว่าการอำเภอคลองลานนอกจากนี้ยังมีถุงยางชีพอีกหนึ่งร้อยสามสิบถุงหน้ากากอนามัยอีก สามพัน ชิ้นเตียงกระดาษจำนวนหนึ่งร้อยเตียงข้าวกล่องสี่ร้อยกล่องแอลกอฮอล์แบบพกพา หนึ่งพัน ชิ้นน้ำดื่มอีกหนึ่งร้อยโหลไปมอบให้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะฮะถือว่าเป็นการให้กำลังใจนะครับกับบุคลากรที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะส่วนตอนนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูนาทีชีวิตกันเกี่ยวกับการคลอดลูกกลางสี่แยกไฟแดงติดตามช่วงหน้าครับ ครบรอบสองปีสวพบประชาชนประชาชนได้อะไรมารู้จักสวให้มากขึ้น พร้อมก้าวเข้าสู่ปีที่สามกับการดำเนินงาน เผยการจัดนิทรรศการรวบรวมผลงานสุดยิ่งใหญ่ ครั้งแรกกับการจัดแสดงนิทรรศการแบบออนไลน์รูปแบบใหม่ในยุค New Normal พร้อมเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสมาชิกวุฒิสภาและประชาชนสะท้อนข้อคิดเห็นส่งเสริมความรู้และสร้างขวัญกำลังใจ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ ณ อาคารรัฐสภา